นี่ครับดุกดำครับผมใครอยากได้เป็นเอาไปเป็นไก่เนื้อนะครับไปทำสายทำไก่เนื้อครับทำพ่อพันธุ์นะครับ,พพน,น,รบนี่โตเร็วมากนะครับสายพันธุ์นี้นะครับโตเร็วนะครับใช้ระยะเวลาการเลี้ยงไม่นานนะครับได้ขายแล้ว บอกว่าเป็นดุกดำเไอดำนะครับไอ้ดุกดำนะครับตอนนองแม่นี่เล็กอยู่นะครับตอนนี้เกือบเท้าไอ้ทองนู่นแล้วนะครับ ดูดำนะครับดูดำเลยหน้าดำแข้งดำตาดำลิ้นดำ